ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้มาเอาน้ำ ท่อต่อท่อประปา เข้าไร่ไผ่ สามทางเหรอ สามทาง
ไปโน่นไปโน่น
ไม่พอ
จริงน่าจะเอาสี่ทาง
สายยางไง
พรุ่งนี้ขุดส้วมก่อนเลย
นั่นน่ะหนังยาง
หนังยางอยู่นั่นน่ะ
ฮะ ขุดส้วมหน่อย ขุดส้วมหน่อย
เนี่ยประปา
ช่วงขี้
ประปามาแล้วเอาไว้ขี้
โอ้โหป่าเยอะแยะ
ปลาเยอะแยะ
เออเข้าไป
นั่นน่ะป่ามันเราน่ะเยอะแยะ
หนูเนี่ยลงน้ำไปแล้ว
ไอ้หลามมันน่ะอยู่ในข้างในอะ
ไอ้หลามเหรอ
หรือว่าไอ้จงอางวะ ไม่รู้อะ
มีเหรอ
เหลือม
ไอ้
ไม่เจอว่ะ
อาเห็น
ใช่เหรอ
เห็นคาบมัน
มันขดอยู่ไหนดีกว่า
ป่านู้นเปล่า อันใหม่ๆนู้นนะมั้ง แกบอกเท่าแขนเนี่ย
ตรงนั้น
เนื้อใส่คอนอะไรวะ คัมแบ็กเหรอ
หัวเหล็กหัวเหล็ก
ไม่มีไม่เหล็ก ของไอ้นะไม่เหล็กอะ กลัว กลัวงูฉก
ฮะ
มาถึงไม่ใช่
อา <laughs> ไปซื้อท่อเหรอ
เออ ท่อหมดแล้วใช่ไหมพี่ท่อหมดแล้ว
ไป
ท่อนี้มันเล็ก
ไปหานั่งเล่นปะ
นั่งเล่นอะไรแล้ว
ทำไม
นู่นน่ะหวดป่านู่นน่ะ
ยังไม่เสร็จเลยรอต่อท่อเลย
<laughs>
ได้แน่นอนละอันเนี้ย ได้เลยกันแน่นอนละ
โคตรเลยอะ
นี่คนละเล่มอ่ะเดินคนละไร่แล้ว
มายาลาบอะ
เอาทางหน้าเลยใช่ไหม หน้าละวาแถวละวาไปเลย
มายาลาบมันเยอะ